ครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกท่านนะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้ก็ได้ประสบพบกับยิมสีแดงครับเลเวล6ครับผม ก็มาลองดูครับพอดีมีเพื่อนๆแนะนำมาว่าอยากรู้ว่าถ้าเอา เจ้าตัวเด็กไปสู้กับตัวผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องใช้6ตัวเลยเนี่ยจะสามารถสู้กับ เจ้า ตัวร่างใหญ่เนี่ยนะครับได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่า6ตัวของเราเนี่ยจะสามารถ สู้กับ1ตัวที่เป็นร่าง3ได้หรือเปล่านะครับผมก็จะใช้เซนิกาเมะนะครับวันนี้ มาลองดูกันครับว่า ทีเด็ดของเราเนี่ย จะสู้ได้หรือเปล่านะครับใช้ก็เรียกว่าเด็กรุมผู้ใหญ่แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวที่มัน CP สูงที่สุดเลยแล้วกันนะครับมาดูกัน เดี๋ยวเลือกก่อนนะครับผมก็เสียงก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแน่นอนครับ ที่อเวนิวแจ้งวัฒนะบริเวณน้ำตกเลยครับตอนนี้ ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรใดๆนะครับแต่ว่ายิมนี้เป็นยิมที่ มีเสียงตุ๊กแกด้วย เป็นยิมที่มี เป็นที่สิงสถิตผมแล้วกันนะครับพูดง่ายๆก็คือว่า มา แวะทานข้าวแวะ จอดรถแล้วก็มียิมให้ตีเล่นๆได้ครับสบายๆครับส่วนที่อื่นเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยขยับ ไปเล่นแถวไหนไกลๆสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ช่วงนี้งานเข้าครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาเล่นสักเท่าไหร่มาดูกันครับตอนนี้โอ้โห เซนิกาเมะครับจะสู้กับคาร์แม็กนะครับผมนี่ CP ของเจ้าคาร์แม็กเนี่ย2034เลยทีเดียวครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะสามารถ ตียิมได้หรือเปล่านะครับผมมาลองดูครับผม
ต้องถามคอเบียร์ทั้งนั้นนะถึงรู้ถึงไม่ได้กินเบียร์
ก็จังหวะก็เดินเดินอยู่ละแวกนี้นะครับ <laughs> เซนิกาเมะน้อยนะครับ โอ้622จะอยู่ได้นานไม่รู้นะครับเจอกับคาร์แม็กเลยครับมาดูกันเพื่อนๆหลบก่อนเลยครับ โอ้ โอ้น่าจะใช้ bubble ครับเนี่ยเป็นฟองอากาศครับ แต่ใช้ได้ครับแหม ใช้ท่าไม้ตายสู้อย่างเดียวเลยแล้วกันครับ bubble นะครับ bubble นะครับเดี๋ยวหลบก่อนครับหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวจะพยายามกดหน้าจอให้มันเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> เพื่อนๆบอกมาว่าโอ้ ไปแล้วครับหนึ่งตัว เพื่อนๆบอกมาว่าเสียงพี่ตียิมเนี่ยดังตึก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 เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะพยายามเบาๆมือให้ <laughs> แม่มันอดไม่ได้นะครับเวลาเล่นแล้วมันก็มันเหลือเกินนะครับผม มาดูกันว่าเจ้าเขาแม็กเนี่ยครับ จะสามารถยื้อยุดฉุดกระชากเจ้าเซนิกาเมะน้อยทั้ง6ตัวได้หรือเปล่านะครับผม สู้กันน่าดูครับอย่าเพิ่ง ไอบีมานะครับเนี่ยมาแล้วมาแล้วหลบก่อน โอ้ใช้ได้เลยนะครับเซนิกาเมะน้อย2ตัวเนี่ยครับมาแล้วไอบีมโอ้โห เจอท่าไม่ตายก็ bye bye กันไปแล้วครับหมายังจะมายิงซ้ำอีกยังไม่ตายดีครับแหม ต่อครับ เซนิกาเมะน้อยเรา ก็ยังพยายามสู้กับเจ้าคาแม็กครับแหมต้องเรียกว่าเด็กรุมผู้ใหญ่ครับอย่างนี้ โอ้มาลองดูกันว่าจะสามารถ ใช้กี่ตัวถึงจะล้มคาแม็กตัวนี้ได้นะครับผม ก็แน่นอนครับอยู่ใกล้ๆน้ำพุอาจจะมีเสียงน้ำพุดังขึ้นมาแทรกๆหน่อยครับและแน่นอนครับมีรถขับผ่านไม่ต้องห่วงครับผม รวมทั้ง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาช้อปปิ้งกันด้วยอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดนึงนะขออภัยจริงๆนะครับผม ก็อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ที่เรียบร้อยนี่คือหมดเวลาครับแหมสู้ไม่ไหวครับ เวลาหมดก่อนครับเราไม่สามารถจะล้มเจ้า คาแม็กตัวนี้ได้นะครับแต่เดี๋ยวเรามา power up เพิ่มพลังกันก่อนครับชุบชีวิตก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปตีซ้ำอีกรอบนึงครับแล้วก็จะใช้ skill ที่มัน เร็วๆกว่านี้ครับ หมายความว่ารอบต่อไปนี่ต้องอัดท่าไม้ตายรัวๆเลยนะครับผม เพิ่มพลังก่อนครับไม่ใช่ ชุบชีวิตชุบชีวิตครับแหม น้อยไปหน่อยครับแหมต้องเอาใช้ตัวนี้เลยตัว50มาดูกันนะครับว่ารอบ2เนี่ยจะทันเวลาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูกัน จะทันเวลาหรือเปล่าแล้วก็จะสามารถ สู้กับ เจ้าคาแม็กเนี่ยนะครับ ได้สักขนาดไหนนะครับ <laughs> ต้องมาเลือกตัวใหม่อีก แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ก็ เพื่อความเมามันของเราครับเซนิกาเมะน้อยครับ เอา แหมมือมันเร็วไปหน่อยครับ ก็คลิปนี้ครับเป็น target ครับแหม เด็กรุมผู้ใหญ่ครับ มาดูกันครับว่า รอบนี้นะครับเป็นรอบที่2จะสามารถสู้กับเจ้า คาแม็ก ได้หรือเปล่านะครับรอบที่แล้วหมดเวลาไปก่อน1รอบนะครับ คราวนี้เราต้องเปลี่ยนแผนครับก็คือว่าตีตีตีแล้วก็ต้องใช้ท่าไม้ตายรัวๆเลยครับ ถ้าไม่งั้นนี่ต้องแลกกันหน่อยครับถ้าไม่งั้นนี่เวลาหมดอีกแน่นอนครับไปกันเลยดีกว่าครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ก็มาดูกันครับเซนิกาเมน้อยจะสู้กับคาแม็กอีกรอบครับ มาครับมา มาดูกัน เลยครับถ้าไม่ตายขึ้นแล้วต้องรีบยิงเลยครับ นี่ไม่เห็นด้วยครับ ยิงอีกทีนึงเลย เดี๋ยวเวลาหมดก่อนนะครับ6ตัวครับ จะสามารถ ใช้กี่ตัวถึงจะหยุดเจ้าคาแม็กได้เจอไอบีมไปอีกแล้วครับ1ศพ โอ้โห ตัวที่2ครับมาต่อครับใช้ท่าไม้ตายรัวๆเลย ยังพอสู้ได้อยู่ครับยังมีความสามารถอยู่ ต้องคอยหลบดีๆครับเจอไอบีมทีก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน มาแล้วพูดถึงไม่ทันขาดคำเลยครับโดนไปเต็มๆเลยครับ ตัวที่3ครับ ตัวนี้ทำให้ตายใช้ได้เลยครับ โอ้เจอไอบีมอีกแล้ว ไปแล้วครับ3ตัวเวลาเหลือ40วินะครับตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวมาดูตัวที่4กันว่าเราจะ ถ่วงเวลาได้หรือเปล่า อ๋อ มาดูกันถ้าไม่ตายเราใช้ได้ด้วย เจอไอบีมอีกแล้ว <laughs> โอ้โหจริงๆครับคาแม็กนี่ยิงรัวๆเลยครับ โอ้ตอนนี้เราต้องสู้กับเวลาแล้วครับมาดูซิว่าถ้าไม่ตายเราจะ สามารถทำอะไรมันได้หรือเปล่าอีกนิดนึงครับ13วิขอชาร์จอีกสักทีนึงแล้วกัน เรียบร้อยครับในที่สุดคาแม็กก็ bye bye ครับ ลำลากันไปเอาเจอคาปิกอนอย่างนี้ก็หลบก่อนดีกว่าครับ <laughs> เรียบร้อยครับใช้ไปทั้งหมด4ตัวครับตอนนี้ โอ้โห มันจริงๆครับเซนิกาเมะสู้กับคาแม็กครับโอ้แล้วดูครับ แถบแดงนี่ขึ้นไปปืดเลยครับผม ก็เลเวล6ครับเดี๋ยวยิมเลเวล7สีแดงก็ ผมก็สามารถขึ้นไปยืนยิมได้อีก1ตัวนะครับ ก็ไหนๆก็ทำคลิปแล้วนะครับวันนี้ลองทำปกคลิปใหม่ดูด้วยนะครับก็ เดี๋ยว เล่นให้จบคลิปเลยนะครับก็เป็นเซนิกาเมะน้อย สู้กับเจ้าคาวแม็กเนี่ยครับ สู้กับคาวแม็กเนี่ยนะครับ สามยกเลยทีเดียว <laughs> โอ้โหต้องบอกว่า3ยกเลยทีเดียวครับเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้สู้ไป2ยกนี่หมดเวลาไป1ยกครับอีกยกหนึ่งก็สามารถชนะได้ครับ เพราะฉะนั้นยกที่3ครับแน่นอนครับแผนเดิม ก็ต้อง สู้แบบรัวๆเลยครับ ปล่อยท่าไม้ตายแบบ รัวๆทีๆเลยครับผม6ตัวนี้เอาอยู่ครับ เมื่อสักครู่ใช้ไปประมาณ4ตัวครับผม มาดูกันว่า6ตัวต่อไปนี่นะครับก็เป็นเซตเดิมครับแหมเป็นตัวที่ CP สูงไว้ก่อนแล้วครับ เพราะคาดว่าถ้าเอา CP ต่ำๆเนี่ยไม่น่ารอดครับ ไม่น่าจะสู้กับ ตัวที่มี CP สูงถึง 2,000 ได้นะครับผม ก็มาดูกันนะครับว่า เราจะสามารถ ทันเวลาหรือเปล่านะครับรอบนี้ใช้สูตรเดิมครับ มาดูกันตัวสุดท้ายแล้ว ไม่น่าจะต้องถึงตัวที่6นะครับนี่รู้แท็กติกครับรู้แท็กติก เดี๋ยวมาดูกันครับ ยกสุดท้ายครับก็จะขึ้นไปยืนยิมสีแดงที่เลเวล7ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้มาดูเซนิกาเมะน้อยกันก่อนครับ ตัวนี้ถ้าไม่ตายใช้ได้เลยครับต้องยิงถ้าไม่ตายรัวๆสัก 2-3 ครั้งก่อนนะครับ เพื่อลดช่องว่างระหว่างเวลาให้มันทันการครับแหม เอาละครับหลบหลบหลบแล้วก็รีบยิงเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาหมดครับ อุ้ย เฮ้ยมัน โอ้จะไอบีมมาแล้วโอ้โหจนได้ครับไม่รอดครับผม แหมจะกะตั้งใจจะหลบไอบีมแล้วก็รีบ ยิงถ้าไม่ตายสวนนะครับไม่ทันครับ โหเวลาก็บีบเหลือเกินครับ65แล้วครับ น่าจะโดนไอบีมอีกทีครับตัวนี้โอ้โห ปล่อยให้ยืนทื่อๆให้โดนยิงเลยครับไม่หลบไม่อะไรเลยครับตอนนี้ <laughs> โอ้ต้องการปล่อยท่าไม่ตายอย่างเดียวครับก็เลยแลกกันไปเลยครับ นี่ครับมาทำไปตายสู้กัน45วิสุดท้ายครับ ดูว่า เซนิกาเมะจะทันเวลาหรือเปล่า เจอไอบีมอีกแล้วครับ มาตัวนี้ชาร์จนานๆหน่อยแล้วกัน นี่ โอ้ Water Pulse ยาวเจอ โอ้มันชาร์จเร็วจังครับไอบีมเนี่ย โอ้21วิสุดท้ายแล้วครับ น่าจะทันน่าจะทัน นี่ครับเจอ Water Push เข้าไป ไม่แน่ใจครับ Water Push หรือ Water Pulse นะครับ เรียบร้อยครับในที่สุดคาร์แม็กก็ โดนเซนิกาเมะสอยไปเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ต้องเช็คดูหน่อยครับเหลือกี่ตัวครับเหลือ2ตัวครับ <laughs> หนีกันแล้วครับคาบิกอนโอ้โห เอาละครับคราวนี้ก็ไปยืนยิมสีแดงที่เลเวล7ได้แล้วครับผมมาดูกันนี่ คลิปนี้ครับก็ประสบความสำเร็จครับ รุ่นเล็กรุ่นเล็กครับ รุมรุ่นใหญ่ <laughs> ก็ เซนิกาเมะน้อยครับ ลุมคาแม็กไปได้นะครับก็ รอดไปครับ ก็คงเอาใหญ่โหดลงไปแล้วกันนะครับแหม นี่ครับขึ้นไปขอยืนยิ้มหน่อยแล้วกันนะครับมาดูกันครับว่า เทนแดงเนี่ยครับใช้ได้เลยครับ ใน 2,000 กว่าๆนะครับผม ก็ใช้เซนิกาเมะถึง4ตัวเลยทีเดียวครับตัวที่5ก็ผ่านไปได้ครับเรียบร้อยครับเครื่องดับไปเลยครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไหนๆก็ดับไปแล้วนะครับเดี๋ยวทำคลิปต่อไปเลยก็เดี๋ยวคงจะ ลองทำหน้าปกสวยๆมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคลิป Evo เจ้าตัวเก่งๆสัก 2-3 ตัวแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ